สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่บ้านก็พาเพื่อนๆมาแกะต้นไม้อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะราคาต้นไม้ด่างของเรามันก็ เอ่อราคาไม่ค่อยจะแรงเนาะ ต้นไหนที่แม่บ้านเคยอยากได้สมัยที่ราคามันแรงๆนะคะแม่บ้านก็ช่วงนี้ก็เริ่มเก็บเนาะมีเก็บเข้าบ้านนะคะอืม นี่ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นต้นอะไร โอ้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 ยโดนใบแล้วมึงน่ะ นะคะ นี่นะคะแม่บ้านก็กำลังแกะนะคะก็ เขาแพ็คมานะคะก็จะแกะยากนิดนึงนะคะ นี่ค่ะมันก็คือต้น พลูฉลุด่างขาวนะคะอือฮึ นี่ค่ะ อ่านี่ค่ะ ก็สวยงามมากๆนะคะสวยงามมากๆเลยนะต้นนี้ถือว่าสวย สวยงามมากๆนะคะสมสวยสมราคานะคะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าสวยนะคะ แต่ว่าต้นเขาเนี่ยมันจะมีการเอ็นเอียงนิดนึงนะคะเอ็นเอียงนิดนึง นี่แม่บ้านก็เลยจะต้อง เอ่อไปหาเสามาใส่ให้เขานี่ค่ะ นี่นะเดี๋ยวแม่บ้านจะเติมเสาให้ค่ะ โอ้ดูสิคะมันไม่เป็นทรงเลยอะเนาะอืม นะ อึ๊บอะค่ะอันนี้เราก็วางเสาไปนะคะอันนี้เป็นเสาสำเร็จเนาะซื้อมาจาก ดี ไอ วาย ยี่สิบบาทนะคะเดี๋ยวแม่บ้านก็จะ ใส่ตัว เม็ด popper ลงไปนะคะใส่เม็ด popper ลงไป ก็อ่ะนี่ค่ะกำลังจัดทรงนะคะจัดทรงเขาใส่เม็ด popper ให้แน่นนะคะจัดทรงนะคะ จะมัดเขาให้ขึ้นหลักเนาะพอเขาขึ้นหลักแล้วเขาจะสวยนะคะ อ่ะนี่ค่ะมัดไปมัดไปนะคะไอ้ที่ มัดก็หมดนะคะก็ได้เชือกฟางจาก ที่เราไอ้นี่แหละมาเนาะเชือกฟางที่เขามัดมากับไอ้นี่ค่ะมัดไว้ก่อนนะคะ ป้องกันทรงเขาไว้นะดันทรงนะคะปรับทรงให้เขาสวยค่ะ อ่าเนื่องจากเขายาวมัดข้างล่างมัดข้างบนด้วยนะคะ นี่ค่ะมัดให้อยู่เลยมัดก็ไม่ต้องแน่นมากนะคะพอตึงๆนะ อืมนี่สวยไหมคะ อ่านี่ค่ะมัดทรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยค่ะสวยมาก ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะขอบคุณมากที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ อือฮึ